รองนายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษารัฐมนตรี และเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ และนโยบายรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รองโฆษก
ดิจิทัลต้องการ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในอนาคต
เลิศวิไลแอนด์ซันด้วยครับ เป็นบริษัทวันสำหรับนักเรียนที่ จากรายการ Innovatex Robotic Competition และขอเชิญคุณหญิงนะครับ ให้เกียรติถ่ายภาพหมู่ร่วมกับนักเรียนว่าคุณ ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชอย่างสูงครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ เอาละครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับ 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
And Image Processing Turtle 3 Burger
ระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สถานศึกษา
ผู้อำนวยการเขตบางแคสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติและน้องๆลูกๆนักเรียนที่รักนะคะทำให้นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กมากเลย ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการ
3 2 1
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ในโอกาสที่น่ายินดีนี้นะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ซึ่งขณะนี้
ดูซิว่าใคร แล้วสร้างนี้ แล้วการสร้างหน้าตาหุ่นยนต์นี้ทำไงคนนู้นมีความสุข เดาใจ
สายแบต สายแบต
รู้สึกสนุกเนอะ สนุกไหมครับ อ่ะเอาใหม่
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะ นักเรียนให้ ยกคอมสลับกับเพื่อนนะคะ เอาผู้หญิง นักเรียนลองสลับนะคะ เดี๋ยวพอสลับครบตามคำสั่งมินแล้วเนี่ยมินก็จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกสี ตามชอบของ ค่ะ ของเพื่อนทำสีเขียวของเราจะได้สีเขียวเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว ของเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะ เราจะขอเปลี่ยนมาเดี๋ยวเพื่อนจะทำตามเรานะคะย้อนหลัง
พัฒนาเป็นนวัตกรรมขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ AI ในเรื่องของ robotic เซนเซอร์ต่างๆ การเขียน coding เนี่ยเข้ามาใช้ประกอบการเรียนการสอนออกแบบร่วมกับคุณครูทำเป็นต้นแบบออกมา ชุดข้างหลังที่เราเห็นเป็นตัวอย่างก็คือว่าชุดการจำลองการเรียนรู้ของการปลูกพืชผัก เราให้แสงให้ความชื้น ให้อุณหภูมิ ให้ความร้อน ให้ปุ๋ยมันยังไง กับพืชชนิดไหนเติบโตยังไง ก็เป็นการบูรณาการการเรียนจากศาสตร์ต่างๆ ที่สำคัญ พื้นฐานเหล่านี้เราหวังว่าเราจะสร้างเยาวชนบุคลากรที่มีศักยภาพในอนาคต
ความร่วมมือวันนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ของการศึกษาไทยที่ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาบูรณาการโดยทาง อัสสัมชัญธนบุรีและ MTEC นี้ร่วมมือกันเป็นครั้งแรก ที่ใช้ความรู้ความสามารถของทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมและ นโยบายของการศึกษาของอัสสัมชัญที่จะให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆแล้วก็หลากหลาย อยากจะเรียนนั้นก็เรียนได้อยากเรียนนี้ก็เรียนได้อันนี้เป็นต้นแบบของนโยบายของดิฉันที่อยากเห็นการศึกษาไทยเดินไปในทิศทางนี้ว่า โรงเรียนสร้างบรรยากาศที่ให้เด็ก ได้เรียนสิ่งที่เขาอยากเรียนได้เรียนสิ่งที่เขาสนใจที่จะเรียนแล้วก็เพื่อจะปูพื้นฐานในชีวิตของเขาในการที่จะพาตัวเขาเองไปเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่เขาสามารถที่จะใช้ความรู้ที่ผสมผสานกันอย่างนี้ทำให้เขามีความมั่นใจแล้วก็อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็ชนะคนอื่นได้